งเซิร์ฟสั่ง
ที่ทำสามช่องแล้ว
วันนี้เราอยู่กันในช่อง Sky Channel เช่นเคยวันนี้เราจะมาเล่น
ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
หัวใจของโอ้ย หัวใจของเธอคือฉันเป็น EP ที่ 5วันนี้มีแขกรับเชิญนั่นก็คือคนนามสกุลนามไทยแล้วก็อะตอมกากมากชาเนาชาเนาชาเนา
เดี๋ยว
คือช้างมา
จมน้ำตายด้วย
ช้างนาไหนช้างหายไหนช้างช้างช้างอยู่ไหนช้างอยู่ไหนโอ้ยดำน้ำบุ๊บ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 อุ้ยเฮ้ยลอยได้ ขอขึ้นสวรรค์ไปก่อนขอขึ้นสวรรค์ เป็นเทวดาที่ขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ตกลงมาหัวตกตายเอะ โอ้ยฉันจะต้องมาสร้างโรงเรียนอีกแล้วเนี่ยโอ้โหสวยซ้ำสวยซ้อนเฮ้ยอย่ามาพูดนะ
ฉันจะแปลงร่างฉันต้องแปลง
อะตอมเดี๋ยวพี่จะไปที่กระดาษโอเคมาสร้างกันเลย
ก็ได้ สุดท้าย
อาคารเรียน
ฉันแปลงร่างไปเป็นนางเงือกแล้ว
ทุกชื่อจริงคอสตูมสเกิร์เอ้ยสกิน
มาดูฉันสิฉันเอาหางนางเงือกมาด้วยนะ
นี่นักเรียนงั้นก็ไม่ต้องเรียนเลยนะ
ก็ครูบอกให้
ไม่ใช่ อาคารเรียน ก็คือตรงนี้
แล้วใช่ไหม
อาคารเรียนอยู่ตรงนี้จ้ะ
แล้วอาคารเสร็จแล้วใช่ปะ
ชิง
ป๋าเป็น survivor ดีกว่า
ตื้อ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 
มาเป็น survivor
อะตอมเป็น survivor อะตอมอย่าทุบมั่วเด้อ
ไม่ใช่
โอ้ยอะตอม
โอ้ขอไปมัดผมแป๊บนึงอุ้ยผมเปียกน้ำ
โอ้ยอะตอมต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกเยอะเลย
แค่ดูเฉย
Thank you โอ้ยปวดแขนจังอะ
ต้องถ้า อะตอมห้ามขึ้นไปชั้นสองต้องจ่ายเงินก่อนถึงจะขึ้นไปได้
ฉันจ่ายแล้วนะ
จ่ายแล้วงั้นก็ขึ้นไปได้เลยเพราะว่าจ่ายเยอะมากเลย
ฉันที่ตัวฉันเสียไม่ได้ดูฉันเปลี่ยนไม่ฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดู
ฉัน เธออายเลยเหรอดูแก้มม่วงเชียว อย่าบอกด้วยว่าเอาลิปสติกแทนที่ปัดแก้มน่ะ
ไม่ใช่ฉันเผื่อท่านี้ไปสองไปมันมาแหลบไปใส่ตาใส่หน้าเลย
ไหน แค่เหล็ก แค่เหล็กแค่เนี้ยอยู่ไม่ได้หรอก ไม่ใช่เหล็ก มานี่มานี่
เนื้อมันนี่มีจุกแมว ฮะอะไรนะ
เอาไหนพีนะ
ต้องอะไรนะ
จะเอาไหนพี
อะไร
ต้องเป็นเพชรเท่านั้นจ้า
ฉันให้มรกตเป็นสิ่งที่ NPC ชอบแล้วก็คุณครูชอบ
โอเคงั้นอยู่ไปเลยนะอ่ะขึ้น
เลือกห้องได้ไหมคะ
ฮะ
เลือกห้อง
ไปอยู่ข้างบนเลย
เอ้าทำไมอะตอมออกอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอะตอมไม่จ่ายเงินเองนี่
อะตอมแล้วเข้าแล้วเขาลงกันแล้ว
พี่รับเงินแล้วเด้อ พี่ทิ้งใบให้อะตอมด้วยว่าไปอยู่ที่ VIP เลย
นี่คือห้องเรียน 3 คนเรียนแค่3 คน นี่คือห้องเรียน3 คน อ้าวหรือว่าพวกเรามาสมัครครั้งแรกอะ
ใช่อ่ะ ดูโรงเรียนยังก่อสร้างยังไม่เสร็จเลย
เฮ้ยเย้
อุ้ย ไม่ใช่ไปทุ VIP ดิ ไปที่
สกายตัดต่อแป๊บนึงที่สกาย channel ตัดต่อแป๊บนึงที่
ไม่ได้ อยากถ่ายตอนที่เธอขี้อ่ะ
ตัดต่อ ก็สร้างค่ะก็สร้างห้องเรียนก่อนสิดู
โอเคตัดต่อยอมตัดต่อ
ไม่ใช่สร้างแบบ
เย้ นี่ไงห้องเรียนใหม่ของเรา โอ้โห
บอกมาเลย
มีเพลงให้ฟังด้วย เพลงอะไรเนี่ยตึ๊ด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 
ตึ้ม
เอานี้แล้วใส่เสียงเพลง
มันต้องทำ
ไม่เห็นเลยเหรอ ไม่เห็นเลยเหรอ
<coughs> อะตอมอยู่ไหน ทำ
ทำเสียงไรน่ะ โทกชื่อ
ได้ทำสิ่ง
โทกโทกะทำอะไร
ได้ลืมแล้วบอกเลยยัง
กายมาดูข้างบนก่อน
อะตอม
ข้างบน
โอ้ยไม่เรียกว่าพี่เดี๋ยวพี่ไม่เล่นด้วยแล้ว
พี่กาย ข้างบนก่อน
ไอ้ข้างบนในห้องไหน
มองข้างบนพี่กายมองข้างบนเลยนะมองตัวนะมองตัวนะ
อะไร
ถึงนะเห็นไหม
สกายมีจะบอกตอนเนี้ย น่ะไอ้ห้องไอ้ น่ะนะไอ้แท็กแล้วเนาะ โอ๊ยทำไมต้องมาเดินเรียนแล้วมึงสกายอยู่ไหนเนี่ยไม่ใช่อะตอม
เอกเอกเอกเช้าแล้วจ้า
อะตอม อะตอมอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ไอ้เห็นเหรอ
บ้านเราไปเรียนหนังสือกัน
ไอ้แพทย์อยู่ตรงนี้
เราไปเรียนหนังสือ
ไม่ไปหรอเร็วไป เรียนหนังสือก่อนเลยโอ้ยเจ็บจังเลย
เดี๋ยว
ลุกขึ้นมาปวดหลัง
นี่นักเรียนมาคนแรกเลยนะดีมากเลย
เอาว่าผมไปเรียน
แล้วเอาสมุดจดบันทึกมาด้วยนะ เย้เอา
ตะกร้าตกด้วยค่ะ
สมุดจดบันทึกของนักเรียนโทกะเราอยู่ไหน
ค่ะเดี๋ยวหนูเอาให้ค่ะ อุ้ย เดี๋ยวตกมาเลยค่ะ
โอ้โห นี่โทกะโอ้โหทำไมเก้าอี้ อ่าฮะ โทกะทำอย่างไรเนี่ยเก้าอี้คว่ำไม่ได้ตอนเนี้ย
เฮ้ยสกาย เฮ้ยนักเรียนสกายห้ามยกเก้าอี้ฉันไป
อ่ะเอาเก้าอี้
โอ้โหอะ
ไม่เอาลึก ไม่เอาลึก โอ้นักเรียนอะตอมกลับบ้านมาแล้วเหรอ เออมานั่งที่ได้เลยแล้วอย่าลืมมาสมุดจดบันทึกมาด้วยนะ
หนูน่าอยู่
สวยมาก
อดทำต่อเลย เมื่อกี้อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ
ค่ะ
โอ้ยฉันมาสายอีกแล้วอ่ะ
แกไปนั่งตรงอื่นฉันจะนั่งข้างโทกา ไปไป
สิ
ไป
คุณครู คะหนูขอไปอาบหนูขอไปชิงช่องมาไหมคะ
โอ้ยผมก็ปวดอื้อเหมือนกันนี่แหละ
ช่องด้านล่างก่อนน่ะ มันมีห้องเดียวเว้ย
โอ้ย
มันมีห้องเดียวอย่ามา มันไปอื้อข้างนอก
โอ้
เอ้ย เหม็น เหม็น
เฮ้ย
ออกไป
กางเกงก็ไม่ใส่
เอ๊ะ
กางเกง
ฉันจะบอกครู เออดีว่า
ฉันจะบอกกูนักเรียนอยู่ ตอนนี้ให้จดเขียนตามคำบอกด้วยครูนะเฮ้ยใส่แล้วใส่แล้ว ปล่อยให้โทรกาไม่มาดีกว่า โทกามายัง
ยัง
เหรอ ไปเร็วๆนักเรียนคำที่หนึ่งโอ้โหคำที่หนึ่ง คำว่า คำว่า
เสร็จอีขี้แล้วมือด้วย
คำว่าคำว่าคำว่า
เอ๊ะใครมาปิดกัน
เขียนคำว่าคำว่านะ
คำว่า
คำว่า เขียนคำว่าคำว่า คำที่สองเขียนคำว่า ค่าขนม
ค่าขนม คำต่อไปค่าขนม
คำที่สามคำว่า ตดเหม็น <laughs> คุณครู
ตดเหม็น
จ้างเถอะเดี๋ยวครูก็ เตะเลย เดี๋ยวครูตดเดี๋
ตดเหม็น
ยวครูตดที่ดมเลย
ตดเหม็น
<laughs> โอ้
ตดเหม็น
แบบนี้ก็ได้หรือ
ตดเหม็น
คำสุดท้ายท้ายสุดนั่นก็คือคำว่าท้ายซอยเอ้ยไม่ใช่นักเลงท้ายซอยโอ้โหทำไมมันยาว
เจ็ดเหม็น
นะ เล
ตดเหม็น
ง ท้ายซอย
อะไรนะนักเลงท้ายซอยอ๋อ
ท้าย ซอย
โอ๊ย
ซอโซ่
นักเรียนนักเรียน นักอะไรนะ
ไม่บอกเสร็จแล้วก็นักเรียน
นักเลง ท้าย
คุณครูไปตรวจด้วยนะครับนะคุณครู
ซอย
เดี๋ยวครูตรวจให้นักเรียนเอาไว้ให้ครูเลยครูเก็บไปแล้ว คนแรก ของใครเนี่ยอันนี้ของใครเจ้านักเรียน ของตอมมี่ใช่ไหม ออดกาก วันนี้เราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบายไปแล้วนะ